พี่อ้อไพรัตน์กับหมอปลาร่างทิพย์ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
ปล่อยให้บักบอยพูดไปพี่อ้อเนี่ยพาทีมเดินขึ้นยอดเขาแหลมเพื่อจะชมวิวยอดเขาพนมดงรักนะครับปรากฏว่าพอขึ้นไปถึงปุ๊บใช้ประโยชน์จากบรรยากาศที่มันชิลๆฟินๆแล้วไหนๆก็อยู่บริเวณพรมแดนใกล้กับเขมรแล้วขอตะโกนฝากข้อความไปถึงสมเด็จฮุนเซนหน่อยครับ
มองเห็นเนินสามห้าศูนย์มองเห็นปราสาทคณาปราสาทตาควายแล้วก็ที่สำคัญมองเห็นประเทศไอ้เหมน
ไอ้เวน
เออ เราจะมาตะโกนด่าไอ้ฮุนเซนพร้อมกันว่าไอ้ เซนไอ้ วันนี้เรามานั่งเอาเนื้อมาย่างกินแล้วก็ดูประเทศเขมรกินอ่างหนามันพี่น้อง หมอปลาเอาเร็ว หมอปลานะครับ
มดเอาของมามัดใหม่น้อง
อืม
ตกอ่ะ เยี่ยมเยี่ยม มดของมัดหน่อย
สุดยอดนะสุดยอดนะ
ขึ้นน้ำลาย เอาเอาของมาให้มา
โอ้ย
วันนี้เรามานั่ง
หมอปลาร่างทิพย์ทำไมเขาดูเหมือนมากกว่าหมอปลาตัวจริงล่ะ <laughs> เออเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฝากข้อความถึงสมเด็จฮุนเซนนะครับตะโกนด่าฮุนเซนว่าปราสาทชื่อปราสาทอะไรนะตาควาย
อ๋
ควาย
เออก็คล้ายๆกันนะคุณผู้ชมฝากข้อความไปให้สายลมหอบไปถึงฮุนเซนนะครับหลังจากนั้นก็มานั่งย่างเนื้อกินด้วยความสบายใจชวนให้คุณผู้ชมที่เป็น
อ
เอฟ ซี พี่อ้อไพรัตน์เนี่ยดูบรรยากาศด้านบนของจุดชมวิวผารัตนมุนียอดเขาแหลมบนเทือกเขาพนมดงรักครับแล้วก็บอกว่าจุดนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยเดินทางขึ้นไปถึงจะมองเห็นฝั่งกัมพูชาได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็เป็นจุดที่อยู่ใกล้กันกับปราสาทตาควายปราสาทคณาแล้วก็เนินสามห้าศูนย์อู้จากจุดนี้มองเห็นหมดเลยนะ
ฮะ
โอ้สูงจริงนะครับคุณผู้ชมมองเห็นทั้งสามที่ความสูงของยอดเขาแหลมจุดนี้เกือบจะเทียบเทียบเท่ากันกับเนินสามห้าศูนย์เลยเป็นจุดชมวิวของวัดป่าเขาแหลมรัตนมุนีอยู่ในพื้นที่ตำบลแมงมุดอำเภอกาบเชิงของจังหวัดสุรินทร์นะครับที่นี่เนี่ยเขาจะมีพระธาตุเจดีย์ทันใจด้วยพี่อ้อไพรัตน์พร้อมกับหมอปลาแล้วก็หมอปลาก๊อปปี้นะแล้วก็ทีมงานพาเดินขึ้นไปรีวิวด้านบนนะครับแล้วก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าตอนที่ทหารไทยปะทะกับฝั่งกัมพูชาเนี่ยได้ขึ้นมาตรงจุดนี้หรือเปล่าแต่ดูจากสภาพพื้นที่โดยรอบแล้วคาดว่าน่าจะมาไม่ถึงอ่ะเพราะว่าไม่มีร่องรอยของการใช้พื้นที่แต่อย่างใดครับ
อืมไอผมมองก็มองเห็นนะแต่ไม่รู้อันไหนคืออะไรอ่ะอันไหนคือเนินสามศูนย์คณาตาควายมองยังไงก็มองไม่ออกเป็นป่าปกคลุมไปหมดเลยครับ
เออ ครับ